ไอ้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 แก้นไอ้แก้นไอ้หอย
ยังบ่ไป เออ
ไปขอนแก่นไปขอนแก่
สา อ่า
โอ้ย
อ่
ไอ้
น
ขอนแก่น
พัดไม่พัด
า
ไปขอนแก่น
ไม่พัด
เออ
โอ้ยบอกว่าเก่าบอกบอกว่าจบนี่แม่บอกให้จบ
เฮ้ย
มาบัดนี้อ้ายวีออสจากไปแล้วไปรับ
ไป ฮะ
ไปไม่กลับมาหาเพื่อนอีกแล้วหนอ
ไป ไปไม่กลับ ลาแล้วกกอกอีกแล้วกู
หลังจากนี้คงไม่ได้เจออีก
ลุงอะ ลาแล้วกกอกอีกแล้วบัดเนี่ย
หนอ
เอาเอา
ครับนะ
หนู
ฮะ
รัก
แก่นนะ
คิดว่า
นะ
มันมีเชื้อ
ฮะ
ครับแก่นเลย
มันมีเชื้อ
อืม
กลับขอนแก่นเลย
เออ
อืม
อ้าว
อีกอัด
แล้วจะไม่กลับมาอีกเหรอวัดกกอก
ไม่
ฮะ
อีกอัดนี่ไอ้ยัดน้องหลาเลย
อืมเอ้
น้องหลาเอ้ยน้องหลาเด้อ
ยเออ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 
หอมเลย หอมเลยหอมเลยหอมเลย
พร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลย
เว้ยก็จะช็อตกันได้เลยมาหอมกันเลยเนี่ยฮักพอเถายังมาหอมแก้มกันไหม
สายปอดเนาะ
หายปวด
อากาศมันเย็นเนี่ยแต่พอเจ้าหายใจบ่อิ่ม
ของเราเตรียมเตรียมเตรียมรีสอร์ทไว้ได้เนี่ย
อืม
ซักไว้แล้วสองผืน
นะ เออ
รีสอร์ทรีสอร์ท
โรคขาสัตว์เนาะ
รีสอร์ท
ลง
เบียร์พี่นัทรู้รู้แล้วที่มันเป็นนี้เพราะว่ามันมีเชื้อของไอ้นินอยู่ใช่ไหม แล้วกงไม่ได้ล้าง
อืม
อืมแล้วก็แล้วไปเถอะ
เออ
ไม่เราวิเคราะห์ไม่ได้หรอพี่
อืม
วิเคราะห์ไม่ได้
มุ่งไปถามหมอผล
ใช่
หมอเพิ่น
ใช่
เขาก็พาไปหาหมอแล้วอะ
วิเคราะห์มาหมอเพิ่นดูหมดหมดแล้ว
อืม
เจ้าอย่ามาวิเคราะห์เอง
ใช่
หมาผมเอ้าผมจะบอกว่าหมาผมห้าตัวมันยังตายเลย
ไอ้ตัวมา
ตัวเท่านี้แหละ ตายทีละตัวทีละตัว
ลวกมันสุกๆมา
จะเครียดอะไรมากมาย
ต้มอยู่เนี่ย
เพราะว่า
จากขนาดไปหาหมอเอายาไม่กินยังไม่รอด
เพราะว่าพี่นาพาพาไปหาหมอแล้ว
ต้องลวกปลาดิบนะ
พี่นาก็คงจะรู้ว่าน้องเป็นอะไรนั่นแหละ
อืม
ก็ต้องรอดูอาการ
มันยังไม่รอด
โอ้ยไปเบิ่งเป็ดไปก่อน
เอายังบ่ได้กดเสร็จบ่ช่องมันหมุนบ่
อืม
ฮะลงลงเรา
อืม
ลงเราได้กดอันนั้นบ่
อืม
อ่ะ
หมูทะครับผม
กดไอ้
เสร็จแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้ยใครปวดหัว
เขาลงไลน์แล้ว ลงไลน์แล้ว
พี่กิน
บ่าวนกลงไลน์แล้ว
กินยาพารานี่สองเม็ดของหัว
กินอะไรนะ
ยาพารา
ปวดตรงนี้เลย ปวดตรงนี้
ที่ซื้อมาวันนั้นน่ะ
อืม
แต่หัวตะเวนแล้ว
ปวดตั้งแต่เวันแล้ว
มาต้องมาต้องมาต้องบ่าวนกลงไลน์แล้วครับ
เคซี่อยู่ไหนอ่ะ เคซี่เดี๋ยวเชี่ยวชาญเรื่องหมา อืมเนี่ยเขามียาที่หมอให้มา
ไอ้นกก็กินหน่อยนะ
เขาอิ่มยังอ่ะ
กินกับกินกับเมียแล้ว
อ๋อ
อืม
กินก่อนเลย
หึ
ยัง
อ่านางไห้หาไหนเลย
เอาคุยให้นกเอาคุยหน่อย
ไอ้เยอะสิโว้
หมู
ย
หมูเขาตามหาอยู่เนี่ย
เออ
อืม
คิดถึง คิดถึงพี่พี่บ่าวนกจังเลยมาหมูเขาบอกมาน่ะ
อ่า
อืม
ไอ้ก่อนนะไอ้เลยไอ้รับนะ
ไหนไหนไอ้
ฮะ
กลับบ้านแล้ว
อืม
มือในเศร้าด้วยมือเนอะไปวัดได้มือเลย
เดี๋ยวกา
เจ็ดโมงเจ็ดโมงรอบหมุนมา
ครับเดี๋ยวตั้งกล้องใหม่
โอเคโอเค
แต่งโอเอ็นวัดอะไรป่าทำบุญ
ใช่
เออจิตแอดเอ็ดไปขนมเส้น
อืมเกิดแก่เจ็บตายสาธุไม่เอาหัวเราะเลย
เสียหัวเราไหม
อืม
นกกลับแล้ว
กลับบ้านแล้วไปไปหาคุยกับพี่หรอก
อืม
เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อืมช่องใครช่องอายป่ะ
มาเด้อคนมากินข้าวด้วยกันเด้อ
อืม
ฮะ
เขาซอย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ
เขาซอยเบานกกันแหล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทิ้ง.